สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมากรีดยางให้ดูนะคะ สอนทริคเล็กๆน้อยๆในการกรีดหน้ายางเขาเรียกอะไรอะหน้าสูง เวลาที่แบบเราต้องเปิดหน้าใหม่แล้วหน้ามันจะสูงใช่ปะเนี่ยหน้ามันก็สูงกว่าตัวหนูอยู่นะ
ใช่ใช่ปกติมันไม่สูงแค่เธอเตี้ยไงมันเลยดูสูง
แต่ว่า โอเค เริ่มกันเลย แต่ว่าอันนี้คืออย่าเพิ่งไปสนใจหน้ามันนะ เพราะว่าเหมือนเราเพิ่งเปิดอะแม่ก็จะมาไล่หน้าใหม่ให้ เพราะว่าหน้ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่เหมือนแกจะเริ่มมาจากตรงนี้ แล้วก็จะกรีดตรงนี้ สำหรับหนูนะ ปกติหนูก็จะกรีดแบบนี้ เจาะไปก่อน เจาะให้มันเข้าไปก่อน แล้วค่อยกระตุกแล้วก็ลากลงมา แต่หนูเป็นคนที่เขาเรียกว่าชอบใช้แรง มันไม่เข้าหน้าด้วย นี่
ใช่ครับไม่เข้าหน้าแค่โดนแกน
นี่ นี่ นี่ก็เปิดมาได้คืบหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูจะลองกรีดแบบธรรมดาทั่วไป เพราะว่าตัวเนี้ยมันไม่ได้สูงมาก วิธีแบบหนู เจาะก่อนครั้งหนึ่ง หนูเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกระตุกนะ ชอบใช้แรงอะ ชอบใช้แรงดึงเอา แต่ว่าแต่ละคนมันก็มีความถนัดไม่เหมือนกันนะ นี่มันก็โอเคค่ะ เราก็กรีดมาได้ น่าจะ2มีดได้แล้วนะ เต็มโปกแล้ว มีอีกอย่างหนึ่งก็คือบ้านหนูเป็นคนใต้ คืออยู่ที่จังหวัดภาคใต้ ทีนี้คนใต้เนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีโจกเยอะ เขาจะ ควักออกมา เสร็จแล้วก็กรีดใส่ เสร็จแล้วก็ค่อยเอาไอ้ที่ควักออกมาเนี่ยตอนหยอดเนี่ยค่อยเอามาใส่ ให้มันเป็นลูกกลมๆ เวลาเก็บเวลาขายอ่ะมันจะมีน้ำหนัก ถ้าก้อนมันลูกกลมๆ นี่จะเป็นวิธีกรีดของแม่นะคะ ที่แบบแม่สอนมาที่เป็นแม่แฟนนะคะ เดี๋ยวจะลองกรีดวิธีแม่กันดู แต่ว่าถามว่าถนัดไหมก็ไม่ได้ถนัดหรอก เพราะว่าปกติเป็นคนถนัดอีกแบบนึง ก็คือ เจาะเข้าไปก่อน เจาะเข้าไปก่อนใช่ปะถ้ามันสูงเกินไปแม่จะตวัดออกมาอย่างนี้ ตวัดออกมาอย่างนี้ แม่บอกว่าวิธีนี้จะไม่เข้าแกน เนี่ย แล้วถ้ามันสูงเกินไปอ่ะ เราสามารถใช้วิธีนี้กรีดได้ นะ การกรีดตวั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 ดออกมา ต้นนี้ก็จะเป็นต้นสูงอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวจะลองกรีดให้ดูใหม่อีกทีหนึ่งนะ วิธีของแม่ก็คือ เจาะไปก่อน เสร็จแล้วค่อยตวัดออกมา กรีดออกมา กรีดออกมา เห็นไหมมันจะมีความเฉียงออกมา อู้น้ำยางออกดี น้ำยางออกดี เนี่ยเห็นไหมหนูก็จะไม่ค่อยถนัดเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นวิธีแม่
น้ำยางไหล <laughs> ขี่ประทันมีดอู้
รู้สึกว่าน้ำยางไหลดี มีดกรีดไม่ทัน เนี่ยถ้าเป็นวิธีแม่ใช่ป่ะ หนูก็จะไม่ถนัด หนูก็จะไม่สามารถกรีดได้ไว อ่ะ เดี๋ยวมาลองวิธีหนูกัน วิธีหนูอะไวมาก แต่ใช้แรง ก็คือเจาะ ใช้แรงกระชากแล้วก็ดึงดึงดึงออกมา
สิเหนื่อยขี่จั่งซั้น
แต่มันก็อาจจะเหนื่อยหน่อย มันกรีดจนชินไปแล้วจนมันเร็วไปแล้วอ่ะเดี๋ยวกรีดให้ดูอีกต้นหนึ่ง เห็นป่ะต้นไหนสูงๆหน่อยหนูก็จะยืดตัวหน่อย ยืดขาหน่อย ถ้าไม่ได้จริงๆอ่ะก็จะเปิดหัวด้วยวิธีของแม่ เสร็จแล้วก็ถึงค่อยมากรีดวิธีตัวเองใหม่ต้นหนึ่ง สมมติว่าต้นนี้มันสูงใช่ป่ะถ้ามันสูงหนูก็จะกรีดวิธีแม่มาก่อน นี่อย่างนี้ก่อน ตึ๊ด ตึ๊ดมันก็จะไม่เข้าแกนนะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยตามด้วยกรีดวิธีตัวเอง ตึ๊ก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  วิธีการกรีดของแม่เนี่ย มันสามารถกรีดกับต้นบางๆ แบบต้นเล็กๆอะได้ด้วย โดยที่มันไม่ต้องหน้าสูงก็ได้ เวลาที่เจอต้นที่มันเล็กๆนะคะ เพราะว่าหน้ามันจะบางมาก ถ้ากรีดแบบหนูอะเสี่ยงมากที่จะเข้าเนื้อเข้าแกน ถ้ากรีดแบบแม่ เนี่ย ถ้าสำหรับต้นเล็ก เห็นปะต้นมันเล็กมาก กรีดหน่อยนึงก็คือสามารถเข้าแกนได้ เนี่ยหนูก็จะกรีดเฉียงออกมา เฉียงออกมา เฉียงออกมา เนี่ยวิธีของแม่ก็จะช่วยตรงนี้สำหรับหนูได้นะ หนูรู้สึกว่ามันก็จะไม่มีทางเข้าแกนแน่นอน เด็กใต้สตอ ถึงอยู่ไม่สวย แต่หน้าไม่มอก็แล้วกัน รักใครรักจริง ไม่คิดลอกฟัน ถ้าไม่เชื่อฉันก็ไม่เป็นไรจำได้แค่นี้ท่อนฮุกกันเลยกัน พี่จะพาไปล่องใต้ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือลงเลดำดูปะการัง พี่จะพาไปตกหมึกตอนดึก ทุกวันเรามานั่งชมจันทร์ด้วยกันสองคน พี่จะพาน้องไปแลนั่งลุงโนรา เที่ยวงานชักพระสืบสานประเพณีไปขอพร ไอ้ไข่สุขใจว่าเจดีคอยส่ง นี่ก็อาจจะเป็นวิธีเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับแบบ ต้นยางหน้าสูง เพราะหนูก็ไม่รู้ว่าใครมีวิธีการกรีดแบบไหน เพราะส่วนตัวหนูเองหนูก็กรีดแบบเหมือนกันทุกต้นนะเพียงแค่ว่าต้นไหนต่ำต้นไหนสูงหนูก็จะยืดตัว แค่นั้นเองก็ไม่ได้ยากอะไร แต่ว่า ถ้ามันสูงเกินไปมันก็ต้องมีวิธีผสมผสานใช่ปะแต่ว่าถ้าใครมีวิธีแบบไหนก็สามารถบอกหนูแนะนำหนูได้นะคะ เพราะว่าหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหนูกรีดถูกต้องหรือเปล่า แต่ว่าการกรีดยางก็น่าจะไม่มีวิธีที่มันถูกหรือว่าผิด ก็มันน่าจะแล้วแต่ความถนัดของตัวเองกรีดยังไงก็ได้ไม่ให้หน้ามันตายนะทุกคน โอเคก็สวัสดีก็บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ค่ะ